3 นิสัยที่แก้แล้วรวยแน่นอน สมัยก่อนมีคนอยู่ 2 คนครับ หัวหน้าบอกให้คนที่ 1 ไปขายรองเท้าที่แอฟริกา ที่แอฟริกาไม่มีคนใส่รองเท้า คนที่ 1 บอกว่าคนแอฟริกาไม่ใส่รองเท้า เขาก็เลยไม่กล้าไปขายครับ ไม่มีใครซื้อของผมหรอก ก็เลยไม่กล้าไปขาย เลยไม่ไปขาย คนที่ 2 บอกว่าคนแอฟริกาไม่ใส่รองเท้านี่คือโอกาส เขาก็เลยไปขายที่แอฟริกาครับ กลายเป็นว่ามีคนมาซื้อซื้อซื้อ ปัจจุบันนี้แอฟริกามีคนใส่รองเท้าเยอะแยะมากมายครับ เห็นไหมครับว่าคนที่คิดบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เท่ากับไม่ลงมือทำเลยไม่มีผลลัพธ์ผมมีไอเดียแนะนำหลายอย่างมากๆเลย มีหลายคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เมื่อเป็นไปไม่ได้ ก็ไม่ลงมือทำก็ไม่มีผลลัพธ์สิครับ ก่อนอื่นคุณจะต้องแก้ก่อนนะว่า เป็นไปไม่ได้ไม่มีครับ คุณต้องคิดว่าเป็นไปได้ก่อนครับ เพราะอะไรครับ ในโลกนี้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้เยอะครับ เช่นเครื่องบินเหล็กลอยฟ้าได้แล้วนะครับ หลอดไฟมันสว่างได้แล้วนะครับ สมัยก่อนมันเป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้มันเป็นไปได้ครับ 2. วางแผนเพื่ออนาคตครับ คนไม่สำเร็จจะไม่วางแผนเพื่ออนาคตครับ คุณลองดูนิยายเรื่องมดกับจิ้งหรีดได้ไหมครับ มดเนี่ยจะทำงานตากตำตากตำเก็บเสบียงไว้กินตอนหน้าหนาวครับ ส่วนจิ้งหรีดครับเขาหาอะไรกินมีอาหารได้กินกินเสร็จ ดีดเพลงร้องเพลงเล่นสนุกไปวันๆพอหน้าหนาวไม่มีอะไรเก็บไว้ ไม่มีอะไรกินแล้วก็เสียชีวิตตายไปครับ เห็นไหมครับว่าคนสำเร็จคือคนที่วางแผน เก็บหอมรอมริบเก็บหอมรอมริบทำให้มีอาหารกินในช่วงที่ลำบาก แต่คนที่ไม่สำเร็จครับเขาขอสนุกไปวันๆมีรายได้ไปวันๆสนุกไปวันๆไม่วางแผนอนาคต ดังนั้นจึงไม่มีเงินเหลือในการเอาเงินไปลงทุนสร้างเงินต่อครับ 3. ไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับคุณรู้ไหมครับว่าความรู้ของเราที่มีอยู่ตอนนี้นะมันจะเก่าไปเรื่อยๆเก่าไปเรื่อยๆ คุณรู้ไหมครับว่าความรู้เท่ากับรายได้ครับจำนวนความรู้คุณมีเท่าไหร่ คุณจะมีรายได้เท่านั้นครับ ถ้าคุณมีความรู้เยอะจะมีรายได้ตามมาครับ แล้วทำไมเราไม่เพิ่มความรู้ล่ะครับ คุณมีความรู้ในการซ่อมรถ คุณมีความรู้ในการขายของ คุณมีความรู้ในการโน้มน้าวคน รู้วิธีการสร้างตึก รู้วิธีการพูดภาษาอังกฤษ รู้วิธีการพูดภาษาไทย ทั้งหมดคือความรู้ครับ ความรู้ถ้าคุณมีคุณจะสร้างเงินได้ครับ แต่ถ้าความรู้ของคุณสร้างเงินตามที่คุณต้องการในตอนนี้ไม่ได้ แสดงว่าความรู้ไม่พอครับ มันจะดีขนาดไหนถ้าคุณมีความรู้เพิ่มขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น นั่นก็คือการเพิ่มความรู้ครับ แต่การเพิ่มความรู้คุณอาจจะรู้สึกมันยากใช่ไหมคุณลองฝึกดูครับ ความรู้เพิ่มขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นแน่นอนครับ ผมเหมือนกัน ผมเคยเรียนไม่เก่ง เคยสอบตกถูกไล่ออก แต่พอผมเพิ่มความรู้ ความนี้นะครับ ความรู้เนี่ยมันทำให้ผมสนุกมากเลย ยิ่งเรียนยิ่งสนุก ยิ่งเรียนยิ่งสนุก ยิ่งอยากเรียนใหญ่เลยครับ ผมอยากให้เพื่อนเป็นแบบผมมากเลยครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ